ถ่าจักบึดเด้อลูกหละ ถ่าจักบึด
แม่ไวๆ เด้อ นี่จังไหนล่ะ
มันไม่ออกเลย
สีกะละมังสีทางกุ๊กกุ๊กกุ๊ก เป็นไดเป็นไดบัดนี้
อ้าว ทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็บักอินมันถืกผีเข้า กูก็เอาน้ำมนต์สาดมัน ผีเสียงสิได้ออก
โอ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้น
เออ เอา แล้วเป็นหยังมันคือสั่นซะนะ แสดงว่ามันไม่ได้ถืกผีเข้าติ
ก็มันลงแดงไง
ว่ามันผีจังไหน ก็ว่าหั่นน่ะ ไอ้ที่ก็ยังเว้าอยู่เด้ คันบ่ออกอะ ถ้าบ่ออกมึงตาย คือหยังเอา
แม่น
อ้าว ก็คือ ก็ออกค่าเหล้าไง ผมมีอยู่ละ 50 บาท ให้อีออกช่วยอีก 20 บาท มันจะได้ขวดน้อยหนึ่งขวด
โอ้ย
เออ ไม่
หยัง
เดี๋ยวอ้ายขอ 20 บาทเถอะมะ
โอ้ย กูไม่ให้มึงดอก พอเลยบักอิน ฮะ กูอะก็นึกว่าผีเข้ามึง กูอะอุตส่าห์เป็นห่วงมึงเอา ที่ไหนได้ โอ้ย